ตอนที่ 1140 ยึดความจริง จัดพิมพ์โดยบิก เฟร็ด จอร์จและลีจอร์แดนต่างตกตะลึงเห็นได้ชัดว่าไม่คิดว่าซิเรียสจะส่งข้อความถึงพวกเขาในเวลานี้ และยังชวนพวกเขาทานอาหารเย็นอีกด้วย แน่นอนว่าสิ่งที่เรียกว่ามื้อเย็นเป็นเพียงข้อแก้ตัว เห็นได้ชัดว่าซิเรียสมีเรื่องจะคุยกับพวกเขาหรือบางทีอาจเป็นอัลเบิร์ต นอกเหนือจากนั้นพวกเขาไม่สามารถคิดถึงความเป็นไปได้อื่นใดอีก หลังจากความเงียบเกิดขึ้นชั่วครู่ในร้านอาหาร จอร์จก็ทำลายความเงียบก่อนและบ่นว่าเขาน่าจะพูดเร็วกว่านี้เราเกือบจะอิ่มแล้ว ฉันคิดว่าซีเรียสต้องการพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือ แล้วพวกคุณจะไปที่นั่นทีหลังไหม หลี่จอแดนกล่าวต่อ ยังไงก็ตามช่วงนี้ศาสตราจารย์หลู่ปิงสามารถทำงานล่วงเวลาได้ไหม ก็ได้ แต่อย่าคาดหวังอะไรสูงๆนะ จอร์จและเฟร็ดทานอาหารเย็นเสร็จอย่างรวดเร็วและรีบออกไป คุณยุ่งทุกวันเลยเหรอ ใช่น่าเสียดายที่คุณมาช่วย ไม่อย่างนั้นฉันคงยุ่งกว่านี้อีก ลีจอแดนมองดูคนสองคนที่จากไปและถอนหายใจ อย่างไรก็ตามฉันสร้างเรือเกลเลียนได้มากมาย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแค่อดทนไว้และมันจะจบลงและคุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องเรือเกลเลียนในอนาคต ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าอัลเบิร์ตจะให้เงินเดือนสูงกับคุณ คุณสมควรได้รับมัน เมื่อเฟร็ดและจอร์จรีบไปที่เลขที่ 12 กริมโมเพลส พวกเขาพบว่าสิ่งที่เรียกว่าคำเชิญไปรับประทานอาหารค่ำนั้นเป็นเพียงข้อแก้ตัวเท่านั้น ซิเรียส ลูปิน แมดไอมูดดี้ คิงสลีย์ และศาสตราจารย์มักกอนนากันต่างแสดงสีหน้าจริงจังอย่างยิ่ง ราวกับว่ามีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น มีอะไรผิดปกติ จอร์จถาม คุณติดต่ออัลเบิร์ตได้ไหม ศาสตราจารย์มักกอนนากันถามทันที ฉันเกรงว่ามันยากอัลเบิร์ตเพิ่งแต่งงานและเขาไม่อยากให้ใครมาขัดขวางการเดินทางหลังแต่งงานของเขาอย่างแน่นอน จอร์จไม่แปลกใจกับเรื่องนี้มากนักและถามโดยตรงว่าคุณเกี่ยวข้องอะไรด้วย อัลเบิร์ต ในร้านอาหารเกิดความเงียบชั่วครู่ ซึ่งทำให้เฟร็ดและจอร์จสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขากำลังมองหาอัลเบิร์ต เกี่ยวกับดัมเบิลดอร์ ศาสตราจารย์มักกอนนากันกล่าว ดัมเบิลดอร์เป็นอย่างไรบ้าง เฟร็ดเลิกคิ้วเล็กน้อยคิดว่าเขาคงเดาเหตุผลได้ ดัมเบิลดอร์ได้รับบาดเจ็บครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นเขาฉันพบว่าฝ่ามือซ้ายของเขาดูเหมือนจะถูกเปลวเพลิงไหม้ เสียงของศาสตราจารย์มักกอนนากันเต็มไปด้วยความไม่สบายใจ ฉันรู้สึกว่ามันร้ายแรงมาก อาการบาดเจ็บนั้นแห้งและเป็นสีดำ ราวกับว่าพวกเขาตายไปแล้ว คุณคิดว่าเวทมนต์แบบไหนที่ทำให้เกิดความเสียหายแบบนั้น แมดไอมูดดี้ถามพร้อมกับขมวดคิ้ว ไม่นี่ไม่ใช่ประเด็น ศาสตราจารย์มักกอนนากันพูดอย่างฉุนเฉียว คุณยังจำคำทำนายของอัลเบิร์ตได้ไหม คำทำนายที่ว่ากระทรวงเวทมนต์จะล่มสลายในอนาคต กระทรวงเวทมนต์ในปัจจุบันดูเหมือนจะไม่ล่มสลายเมื่อไรก็ได้ คิงสลีย์ส่ายหัวเขาตระหนักดีถึงสถานการณ์ในกระทรวงเวทมนต์ แม้ว่าการกระทำของสคริมเจอร์จะวุ่นวายไปบ้าง ดีขึ้นกว่าเดิมมากและทุกคนก็ดีขึ้นสคริมเจอร์แสดงความมั่นใจให้พวกเขาเห็น มีความเป็นไปได้เพียงทางเดียวเท่านั้นที่อาจนำไปสู่การล่มสลายของกระทรวงเวทมนต์ อันที่จริงทุกคนที่อยู่ตรงนั้นรู้ดีว่าศาสตราจารย์มักกอนนากันกำลังพูดถึงอะไร ดัมเบิลดอร์ตายแล้ว เฉพาะในกรณีที่ดัมเบิลดอร์ตายเท่านั้นที่โวลเดอมอร์จะสังหารสคริมเจอร์และเข้ายึดกระทรวงเวทมนต์ได้ ห้องนั่งเล่นเงียบลงอีกครั้ง เฟร็ดและจอร์จสบตากันเห็นได้ชัดว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะถูกเรียกให้หารือเรื่องนี้ ในความเป็นจริงพวกเขายังเดาสิ่งที่ศาสตราจารย์มักกอนนากันพูด เพราะอัลเบิร์ตเคยกล่าวไว้ว่าโลกเวทมนต์จะวุ่นวายกว่านี้ในอนาคต และพ่อมดมักเกิลจะต้องประสบปัญหาใหญ่ แต่ทำไมดัมเบิลดอร์ถึงซ่อนเรื่องนี้ไว้ ลูปินถามด้วยความสับสน บางทีเขาอาจจะคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้ ซิเรียสเม้มปากแล้วพูดว่า แฮร์รี่บอกฉันว่าดัมเบิลดอร์จะสอนเขาในปีนี้ คุณคิดว่าดัมเบิลดอร์กำลังจะตายและตัดสินใจบอกแฮร์รี่ มูดดี้ก็รู้สึกว่าความเป็นไปได้นี้มีสูงมาก ดัมเบิลดอร์บอกเป็นนัยกับพวกเขามากกว่าหนึ่งครั้งว่าแฮร์รี่มีความสำคัญ ในความเป็นจริงทันทีที่อัลเบิร์ตคาดการณ์ว่ากระทรวงเวทมนต์จะล่มสลาย ก็มีข้อสงสัยและการคาดเดามากมายเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามความน่าจะเป็นที่คำทำนายจะเป็นจริงนั้นต่ำมาก แม้ว่าคนที่ทำนายจะเป็นอัลเบิร์ต แต่ทุกคนก็ยังสงสัยอย่างดีที่สุด ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าดัมเบิลดอร์จะตาย ยิ่งไปกว่านั้นอัลเบิร์ตไม่ได้ทำนายโดยตรงว่าดัมเบิลดอร์จะตาย มันเป็นเพียงการคาดเดาของพวกเขาเอง อย่างไรก็ตามความสงสัยของดัมเบิลดอร์ว่าถูกมนต์ดำครอบงำทำให้ทุกคนเกิดความไม่สบายใจอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามคิดออกผ่านอัลเบิร์ต ฉันกล้าพูดว่าแอนเดอร์สันต้องรู้อะไรบางอย่าง ศาสตราจารย์มักกอนนาการพูดอย่างหนักแน่น ในวันแต่งงานฉันเห็นพวกเขาออกไปข้างนอกด้วยกัน ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาคุยกันเรื่องอะไร อะแฮม จอร์จไอเบาๆดึงดูดความสนใจของทุกคน คุณเจออะไรบางอย่างหรือเปล่า ซิเรียสมองจอร์จอย่างคาดหวัง ฉันคิดว่าคุณไม่ควรฝากความหวังไว้กับอัลเบิร์ต จอร์จเตือนอย่างช่วยไม่ได้ ถ้าดัมเบิลดอร์ไม่เต็มใจที่จะบอก อัลเบิร์ตก็คงไม่บอกเรา ใช่ เฟร็ดดอพอยักหน้าเห็นด้วย บางทีอัลเบิร์ตรู้หลายเรื่อง แต่เขาไม่ค่อยบอกคนอื่น เขาอาจรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องบอกให้คนอื่นรู้มากเกินไป หรือไม่เหมาะสมที่จะให้คนอื่นรู้ ยัง เฟร็ดจอร์จและอัลเบิร์ตอยู่ด้วยกันมา7 ปีแล้วและรู้จักนิสัยของกันและกันเป็นอย่างดี เขารู้สึกว่าแม้ว่าศาสตราจารย์มักกอนนากันจะขอทำนายดวงชะตากับอัลเบิร์ตจริงๆ เขาก็คงขอให้เธอถามดัมเบิลดอร์โดยตรง คุณคิดว่าเขาจะไม่บอกเราเหรอ หลู่ปิงเลิกคิ้ว ถ้าอัลเบิร์ตไม่เต็มใจทำนายดวงชะตาให้เรา ผลลัพธ์อาจไม่ดีนัก ซิเรียสคาดเดาและเขารู้จักอัลเบิร์ตค่อนข้างดี อีกอย่างหนึ่งถ้าดัมเบิลดอร์ถูกฆ่าจริงๆ ฉันสงสัยว่าสเนปจะเป็นคนนั้นที่จะทำมัน ซิเรียส ทุกคนขมวดคิ้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ซิเรียสมุ่งเป้าไปที่สเนป ถ้าคุณไม่เชื่อฉัน คุณสามารถถามพวกเขาได้ ซิเรียสชี้ไปที่เฟร็ดและจอร์จอย่าลืมนะ อาจารย์ที่ฮอกวอตส์มันแปลกมากที่สเนปไม่ได้รับคำเชิญ อย่าบอกนะ อัลเบิร์ตไม่ได้เชิญสเนปไปงานแต่งงานเพราะความสัมพันธ์ที่ไม่ดีของพวกเขา ฉันไม่คิดว่าอัลเบิร์ตเป็นคนแบบนั้น มันคงมีเหตุผลบางอย่างที่อัลเบิร์ตคิดว่าสเนปไม่คู่ควรที่จะไว้วางใจ การที่ซิเรียสมุ่งเป้าไปที่สเนปไม่ใช่ทั้งหมดเพราะความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่าย แต่เป็นเพราะสเนปเองสงสัยว่าเขาไม่เคยลืมว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อัลเบิร์ตไม่ต้องการเข้าร่วมภาคีฟีนิกซ์ก็คือเขาคิดว่าอาจมีผู้ทรยศอยู่ในภาคี ดัมเบิลดอร์สาบานว่าสเนปมาจากฝ่ายเรา ศาสตราจารย์มักกอนนากันขมวดคิ้ว เขาแน่ใจว่าคำสารภาพของสเนปนั้นมาจากใจจริงๆ เขายังบอกด้วยว่าเขาไม่อยากได้ยินคำพูดเกี่ยวกับสเนป คำพูดไม่ดี ฉันกล้าพูดได้เลยว่าอัลเบิร์ตรู้อยู่แล้วว่าสเนปเป็นสายลับสองหน้า ซิเรียสแตะนิ้วบนโต๊ะ และเห็นได้ชัดว่าสเนปไม่คู่ควรที่จะไว้วางใจ ใช่อัลเบิร์ตไม่เชื่อสเนป จอร์จเห็นด้วยกับคำพูดของซิเรียส ฉันเคยถามอัลเบิร์ตว่าทำไมเขาถึงไม่อยากเข้าร่วมภาคีฟีนิกซ์ เขาบอกว่าภาคีฟีนิกซ์ไม่น่าเชื่อถือและเต็มไปด้วยช่องโหว่ มันไม่มีประโยชน์สำหรับเราที่จะคาดเดาที่นี่ มูดี้ไม่เชื่อสเนปมากนัก วิธีที่ดีที่สุดคือคุยกับดัมเบิลดอร์โดยตรง แต่ฉันคิดว่าความเป็นไปได้ที่เขาจะบอกเราไม่สูงนัก ดังนั้นให้คุยกับคำทำนายของอัลเบิร์ตคือทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ แม้ว่ามูดี้จะไม่เชื่อเรื่องการทำนายดวงชะตาจริงๆ แต่ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าอัลเบิร์ตเป็นผู้มีอำนาจในด้านคำทำนาย เช่นเดียวกับที่ซิเรียสพูดไว้ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร การปล่อยให้อัลเบิร์ตทำนายก็ไม่เสียหาย เราควรทำอย่างไรหากการคาดเดาของเราเป็นจริง จู่ๆหลูปิงก็ถาม ในห้องนั่งเล่นเกิดความเงียบอันน่าขนลุกอีกครั้ง ทุกคนแค่อยากรู้ความจริงแต่ไม่มีใครคิดถึงผลที่ตามมา แม้ว่าดัมเบิลดอร์อาจจะตายจริงๆในอนาคตอันใกล้นี้พวกเขาจะทำยังไงได้ ไม่มีอะไรที่พวกเขาสามารถทำได้ ฉันได้แต่อธิษฐานในใจว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น แน่นอนคุณควรคุยกับผู้ชายคนนั้นฉันรู้ว่าคุณจะมีวิธีติดต่อกับผู้ชายคนนั้นแน่นอน ซีเรียสมองไปที่เฟร็ดและจอร์จเขาแน่ใจว่าด้วยตัวละครของอัลเบิร์ตเขาจะฝากข้อความด่วนไว้อย่างแน่นอน ข้อมูลการติดต่อ เฟร็ดและจอร์จมองหน้ากันส่ายหัวแล้วพูดว่ามันไม่มีประโยชน์และคุณก็เลือกช่วงเวลาที่แย่ คุณควรรู้ว่าเรื่องนี้สำคัญแค่ไหนศาสตราจารย์มักกอนนากันจ้องไปที่เฟร็ดและจอร์จอย่างเข้มงวด เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งจ้องมองเฟร็ดและจอร์จตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมาก และในที่สุดก็ยอมแพ้อย่างไม่เต็มใจ เอาล่ะเรากลับไปเอามันกันเถอะแต่เราไม่สามารถรับประกันได้ว่าเราจะติดต่อกับอัลเบิร์ตได้หรือไม่ และเรายังคงยึดมั่นในมุมมองของเราแม้ว่าเขาจะรู้อะไรบางอย่างจริงๆเขาจะไม่บอกเรา หลังจากพูดอย่างนั้นเฟร็ดและจอร์จก็รีบจากไป สักพักพวกเขาก็นำกระจกบานเล็กมา นี้ ซีเรียสมองกระจกบานเล็กในมือของเขาและรู้สึกประหลาดใจมากเขามีกระจกสองด้านด้วยแต่มันก็แตกต่างไปจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างสิ้นเชิง อันที่จริงถ้าเฟร็ดไม่ได้บอกว่ามันเป็นกระจกสองทางก็ไม่มีใครจำได้ว่ามันเป็นกระจกสองทาง อัลเบิร์ตเป็นคนสร้างมันขึ้นมาจอร์จอธิบายว่าเดิมทีเราวางแผนจะขายมันเป็นกระจกเงาของคู่รักให้กับคู่รักเพื่อเชื่อมโยงถึงกันแต่มันก็ทำได้ยากสักหน่อยมีเพียงอัลเบิร์ตเท่านั้นที่ทำได้และตอนนี้ผู้ชายคนนั้นก็ขี้เกียจแล้ว โครงการนี้สามารถระงับได้ชั่วคราวเท่านั้น ซีเรียสไม่ได้พยายามใช้กระจกสองด้านแต่ยื่นกระจกสองด้านให้ศาสตราจารย์มักกอนนากันอาจมีเพียงศาสตราจารย์มักกอนนากันเท่านั้นที่สามารถติดต่ออีกฝ่ายได้ในเวลานี้เพื่อหลีกเลี่ยงเหตุร้าย คุณใช้สิ่งนี้ได้ยังไง ศาสตราจารย์มักกอนนากันมองกระจกในมืออย่างสงสัย แค่เรียกชื่ออีกฝ่ายถ้าเขาได้ยินเขาจะตอบคุณจอร์จอธิบายสั้นๆว่าจะใช้อย่างไรแต่ฉันแนะนำว่าอย่าคาดหวังสูงเกินไป ปรากฏว่าเฟร็ดและจอร์จพูดถูกศาสตราจารย์มักกอนนากันตะโกนใส่กระจกสองทางเป็นเวลา5 นาทีแต่ไม่มีการตอบสนองจากกระจก สิ่งนี้อาจเป็นของปลอมหรือเปล่ามูดดี้มองดูฝาแฝดวีสลีย์อย่างสงสัย เป็นไปไม่ได้เราทดสอบมันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มาเฟร็ดหยิบกระจกสองด้านกลับมาแล้วแนะนำว่าถ้าคุณอยากพบเขาจริงๆฉันขอแนะนำให้คุณรอจนกระทั่งหลังการเดินทางหลังแต่งงานของเขา ฉันคิดว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับคุณที่จะตามหาเขาตอนนี้ ถ้าอัลเบิร์ตคิดว่าดัมเบิลดอร์จะต้องเจอปัญหาใหญ่จริงๆ เขาจะเตือนดัมเบิลดอร์ล่วงหน้าอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้ว ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดีมาโดยตลอด อัลเบิร์ตฉันจะทำอย่างแน่นอนอย่าเห็นดัมเบิลดอร์ประสบปัญหาใหญ่หรือเสียชีวิตเพราะเหตุนี้ จริงๆแล้วเฟร็ดและจอร์จติดต่อกับอัลเบิร์ตหรือเอลฟ์ประจำบ้านผ่านกระจกสองชั้นก่อนที่พวกเขาจะมา พูดแบบนี้ คำตอบที่พวกเขาได้รับนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาคาดหวังไว้จริงๆ และอัลเบิร์ตก็ขอให้พวกเขาถามดัมเบิลดอร์ด้วยตัวเอง ทั้งสองคนไม่ใช่คนโง่จริงๆแล้วความหมายของอัลเบิร์ตนั้นชัดเจน การคาดเดาว่าดัมเบิลดอร์อาจตายน่าจะเป็นเรื่องจริง แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างอัลเบิร์ตไม่ได้บอกพวกเขาโดยตรง ในที่สุดทั้งสองก็ไม่ได้บอกสมาชิกคนอื่นๆของภาคีฟีนิกซ์เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ เพราะมันจะไม่มีประโยชน์ ทันใดนั้นพวกเขาก็เข้าใจว่าทำไมอัลเบิร์ตถึงไม่เต็มใจที่จะพูดถึงเรื่องนี้ แต่ขอให้พวกเขาถามดัมเบิลดอร์ด้วยตัวเอง เรื่องนี้จะถูกเก็บเป็นความลับชั่วคราวและอย่าให้ผู้อื่นรู้ โดยเฉพาะสเนป ซิเรียสเตือน ถ้าเขาบอกโวลเดอมอร์ตเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆบางที ฉันคิดว่าสิ่งที่ซิเรียสพูดนั้นสมเหตุสมผล แม้ว่าดัมเบิลดอร์จะคิดว่าสเนปคู่ควรแก่การไว้วางใจ แต่บางครั้งทุกคนก็มองเขา แมดไอมูดดี้เห็นด้วย ศาสตราจารย์มักกอนนากันลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพยักหน้าในที่สุด ฉันจะถามดัมเบิลดอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง คุณควรหยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว คิงสลีย์พูดกับเฟร็ดและจอร์จ อย่ากังวลไปเลยเรารู้ว่าต้องทำอย่างไร จะถามอะไรก็พูดมา หลังจากที่อัลเบิร์ตยื่นกระจกสองทางให้เอลฟ์ประจำบ้าน เขาก็หันไปสบตากับอิโซเบลที่จ้องมอง ไม่อยากให้พวกเขารู้เหรอ ถึงจะรู้ก็แก้ปัญหาไม่ได้ เมื่อมองไปยังทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุด อัลเบิร์ตพูดอย่างสงบ นอกจากนี้ฉันเชื่อว่าดัมเบิลดอร์ก็มีแผนการของเขาเอง เป็นการดีที่สุดสำหรับเราที่จะไม่ขัดขวางแผนของเขา ฉันคิดว่านี่เป็นข้อแก้ตัวสำหรับคุณที่จะขี้เกียจมากกว่า อิโซเบลบีบแก้มอัลเบิร์ตแล้วพูดว่า แค่โยนคำถามไปให้ดัมเบิลดอร์ นี่ไม่ใช่คำถามที่ฉันควรจะตอบตั้งแต่แรก อัลเบิร์ตส่ายหัวแล้วพูดว่า ไม่อย่างนั้นคุณอยากให้ฉันบอกพวกเขาอย่างไรว่าดัมเบิลดอร์จะตายในปีหน้าและสเนปก็ฆ่าเขา สเนปฆ่าดัมเบิลดอร์เหรอ อิโซเบลตกใจ ใช่แล้วสเนปทำได้ คุณบอกดัมเบิลดอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาพูดอะไร อิโซเบลถามอย่างสงสัย เขาเชื่อสเนป เขาเชื่อสเนปเหรอ อิโซเบลไม่เชื่อ จริงๆแล้วสเนปเป็นสายลับสองหน้าทั้งดัมเบิลดอร์และโวลเดอมอร์ตคิดว่าสเนปเป็นของพวกเขา สเนปมาจากไหน อิโซเบลถามอย่างสงสัย